เรือคอนเทนเนอร์ขนาดยักษ์มีส่วนรับผิดชอบต่อการค้าโลกส่วนใหญ่ เป็นเพราะมันคุณจึงสามารถรับสินค้าที่สั่งจากต่างประเทศได้ ไม่ช้าก็เร็ว แต่พวกมันก็มีปัญหาเช่นเดียวกับเรือที่ใช้เครื่องจักรอื่นๆ นั่นคือพวกมันมักมีแนวโน้มที่จะพัง เจ้าเรือเล็กเหล่านี้จึงเข้ามามีส่วนร่วม เรือลากจูงมีไว้เพื่อช่วยเรือที่ติดค้างอยู่ในทะเลซึ่งไม่มีเชื้อเพลิงหรือได้รับความเสียหายไม่ว่าจะทางเทคนิคหรือทางกายภาพ นอกจากจะเป็นเรือกู้ภัยแล้ว เรือลากจูงยังช่วยนำทางเรือใหญ่เวลาที่จะเทียบท่า เนื่องจากเรือเหล่านี้มีขนาดใหญ่ พวกเขาจึงต้องใช้เรือลากจูงขนาดเล็กในการสำรวจสภาพแวดล้อม และช่วยนำทางไปยังท่าเรือได้อย่างเหมาะสม พวกมันยังทำหน้าที่เป็นเรือดับเพลิงในกรณีที่เกิดเพลิงไหม้ในเรือ เรือบรรทุกสินค้าจำนวนมากมีระบบดับไฟอยู่แล้ว แต่เรือลากจูงจะให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมในกรณีที่ไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ เรือบรรทุกสินค้าจำนวนมากแล่นผ่านบริเวณที่อุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์อย่างอาร์กติก และต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย หรือเรียกว่าอุปสรรคน้ำแข็ง เรือลากจูงจึงเข้ามาช่วยอีกครั้ง พวกมันเป็นฝ่ายเริ่มลงมือทำลายน้ำแข็งเพื่อให้เรือใหญ่ผ่านไปได้โดยไม่เสียหาย หรือทำให้เส้นทางเดินเรือช้าลง พวกมันยังช่วยให้เรือขนาดใหญ่เคลื่อนผ่านพื้นที่แคบๆได้ เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2021 The Ever Given หนึ่งในเรือคอนเทนเนอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ได้ติดอยู่ในคลองสุเอซเป็นเวลา 6 วัน มันทำให้การขนส่งทั่วโลกหยุดชะงัก ด้วยมูลค่าการค้าเกือบ 10,000 ล้านดอลลาร์ใน 1 วัน คลองสุเอซเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญสายหนึ่ง แต่เส้นทางของมันค่อนข้างแคบ เมื่อเปรียบเทียบให้เห็นภาพ มันเหมือนกับตึก Empire State ติดอยู่กลางทางด่วนที่พลุกพล่าน ดังนั้นหากคุณสงสัยว่าเหตุใดการจัดส่งของคุณจึงล่าช้าในสัปดาห์นั้น อาจจะเป็นเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น <laughs> ก้นเรือใหญ่เกือบแตะพื้นคลอง เช้าตรู่ของวันที่ 23 มีนาคม อากาศไม่เหมือนเดิม มันเลวร้ายลงเรื่อยๆ โดยลมพัดแรงขึ้นด้วยความเร็วประมาณ 73 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นเป็นสภาพอากาศเลวร้ายสำหรับการนำทาง มันควรเป็นสัญญาณเตือนแรก แต่เจ้าหน้าที่ดูแลบริการของคลองไม่มีระบบสำหรับตรวจสอบสภาพอากาศ หรือเรือที่เตือนเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ กัปตันคริชนันคอนเทเวลจึงเพิกเฉยต่อสัญญาณ และตัดสินใจที่จะไปต่อโดยไม่ทราบถึงอันตรายและผลที่ตามมา นักบินชาวอียิปต์ที่ช่วยนำทางล้มเหลวในการให้คำแนะนำที่เหมาะสม ส่งผลให้เรือติดในแนวทแยง และนั่นส่งผลให้ทำให้ขวางคลองทั้งหมด เจ้าหน้าที่ของคลองไม่ให้ใช้เรือลากจูงด้วยเหตุผลบางอย่าง จึงทำให้เรือติดอยู่ที่นั่นเป็นเวลา 6 วัน สิ่งต่างๆเลวร้ายมาก จนพวกเขาต้องนำรถขุดมาขุดพื้นดินบางส่วนออก เพื่อให้เรือกลับสู่สภาวะปกติที่ไปต่อได้ ดังนั้นเรือลากจูงลำเล็กเหล่านี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการซื้อขายในตลาดโลก เรือนั้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามแนวโน้มของโลกโดยขึ้นอยู่กับการนำเข้าและส่งออกที่มากขึ้น พวกมันถูกสร้างขึ้นเพื่อเดินทางระยะไกลมากกว่าการหลบหลีกในที่แคบและตรงมุมแคบ เรือลากจูงถูกหุ้มไปด้วยวัสดุที่ไม่ขีดข่วนหรือทำให้เรือใหญ่เสียหาย คล้ายๆกับรถบัมป์ในสวนสนุก พวกมันสามารถผลักหรือดึงได้ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือจำเป็นจะต้องมีเรือลากจูงมากกว่าหนึ่งลำเพื่อช่วยให้เรือใหญ่สามารถกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ไปต่อได้ เรือใหญ่ไม่ให้น้ำผ่านหางเสือมากนักเพื่อให้เลี้ยวได้เร็ว และเสี่ยงต่อความเสียหายของเครื่องยนต์หากพวกเขาดันเรือใหญ่แรงเกินไป พวกเขาสามารถลากจูงได้โดยตรง หรืออ้อมก็ได้ ลากจูงสามารถดึงเรือข้างหน้าหรือจากข้างๆก็ได้ พวกเขายังสามารถผลักมันจากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่ง เรือลำเล็กเหล่านี้เปรียบเสมือนมดเมื่อเทียบกับเรือขนาดใหญ่ เคล็ดลับความสำเร็จของพวกมันคือการลอยอยู่เหนือน้ำ นั่นหมายความว่าไม่ต้องสู้กับสิ่งกีดขวาง นั่นส่งผลให้การผลักหรือดึงทำได้ง่าย ๆ เรือลากจูงรุ่นใหม่จำนวนมากมีเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ 2 เครื่อง นอกจากนี้ยังมีบางรุ่นที่เป็นไฟฟ้าซึ่งดีต่อสภาพแวดล้อมและทำงานได้ดีด้วย โดยทั่วไปแล้ว เรือขนส่งจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่ารถบรรทุกและเครื่องบิน แต่จะช้ากว่า เรือขนส่งส่วนใหญ่จะบรรทุกอาหาร เสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า เฟอร์นิเจอร์ และสิ่งของที่คุณสั่ง เรือที่ใหญ่ที่สุดสามารถบรรทุกหอไอเฟลไว้บนเรือได้เหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่ แม้ว่ามันจะใหญ่โตกว่าเรือก็ตาม พวกมันแข็งแรงกว่ารถทั่วไปถึง 1,000 เท่า หากคอนเทนเนอร์ทั้งหมดในโลกถูกจัดเรียงเป็นกอง มันจะครอบคลุมได้ถึงครึ่งโลกเลยล่ะ หากคุณเคยเดินบนชายหาดในยุค 90 และเห็นสิ่งที่ดูเหมือนเป็ดยาง คุณไม่ได้ฝันไป ในปี 1992 ลังขนส่งเป็ดยางจำนวน 28,000 ตัวสูญหายในทะเลขณะเดินทางจากฮ่องกงไปยังสหรัฐอเมริกา พวกเขาบอกว่ามันตกลงมาจากเรือและลอยไปทั่วมหาสมุทรในโลกมานานกว่า 20 ปี สิ่งที่ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุที่ไม่น่าพึงประสงค์ ซึ่งทิ้งผลกระทบร้ายแรงต่อระบบนิเวศทางทะเลของโลก ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ายังเป็นประโยชน์ต่อเราในการเรียนรู้ และเข้าใจโลกของมลพิษพลาสติกและวิธีการทำงานของกระแสน้ำในมหาสมุทร ดูเหมือนเป็ดเหล่านี้จะเดินทางไปทั่วหลังจากหลุดพ้นจากตู้คอนเทนเนอร์ รายงานบางฉบับแสดงให้เห็นว่าพวกมันถูกพัดพาไปตามชายฝั่งของ阿拉สกา อเมริกาใต้ ฮาวาย แปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือ สกอตแลนด์ ออสเตรเลีย และถึงกับกลายเป็นน้ำแข็งในอาร์กติกด้วย แทนที่จะไปยังห้องน้ำหลายพันแห่งในสหรัฐอเมริกา พวกมันกลับกลายเป็นเป็ดเร่ร่อน ที่แบกเป้ไปทั่วโลก เพื่อดูว่ามีอะไรอีกนอกเหนือจากผนังเอียงและอ่างที่เต็มไปด้วยฟองสบู่ หลายตัวถูกรวบรวมและเอาออกจากทะเลและมหาสมุทร ในขณะที่บางส่วนยังลอยอยู่ที่นั่น มีเป็ดประมาณ 2,000 ตัวที่วนเวียนอยู่ในกระแสน้ำของวงแหวนของมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือ เพื่อคุณจะสงสัย นั่นคือสถานที่ที่กระแสน้ำมาบรรจบกันระหว่างญี่ปุ่น 阿拉สกา โคเดียก และหมู่เกาะอลูเทียน พวกเขาถึงขนาดสร้างเว็บไซต์เพื่อติดตามเป็ดเหล่านี้ด้วยแบบฟอร์มการติดต่อที่ช่วยให้ผู้คนแจ้งว่าเจอเป็ดหนึ่งตัวหรือหลายตัวจากตรงไหนของโลก ใครจะไปรู้ บางทีเราอาจจะไม่มีวันกู้คืนเป็ดทุกตัวที่หายไปในทะเลได้ <laughs> นี่เป็นเพียงหนึ่งในเหตุการณ์บังเอิญจากหลาย ๆ เหตุการณ์ การศึกษาพบว่ามีตู้คอนเทนเนอร์อย่างน้อย 2,000 ถึง 10,000 ตู้ที่สูญหายในทะเลทุกปี คอนเทนเนอร์จำนวนมากที่ลื่นไถลและตกลงไปในทะเลไม่ได้จมลงสู่ก้นทะเลเสมอไปเพราะพวกมันสามารถลอยได้ข้อเสียคือมันไม่ลอยสูงจนกลายเป็นเกาะสีสันสดใสที่สังเกตได้ง่าย พวกมันลอยเหมือนภูเขาน้ำแข็งโดยมีเพียงส่วนบนของตู้คอนเทนเนอร์เท่านั้นที่เห็นได้นั่นหมายความว่าเรือเล็กหรือเรือใหญ่ที่ผ่านไปผ่านมาจะไม่เห็นมันจากด้านบนหากพวกมันชนเข้าความเสียหายใหญ่สามารถเกิดขึ้นกับเรือได้พวกมันไม่สามารถลอยได้ไปตลอดดังนั้นพวกมันจึงจมลงหลังจากลอยอยู่บนผืนน้ำกว้างเป็นเวลาหลายวันบางคนถึงขนาดเคยเห็นตู้คอนเทนเนอร์มาเกยตื้นหลังนอนลอยแอ้งแม้งอยู่ในทะเล เจ้าตู้เหล่านี้ถูกสร้างมาให้อยู่ได้เป็นเวลานานหากคุณดูแลอย่างเหมาะสมอายุขัยของคอนเทนเนอร์แต่ละตู้สามารถยืดออกได้นานกว่า 20 ปี มันน่าทึ่งมากที่พวกมันเดินทางไปทั่วโลกและถูกบรรจุเติมสิ่งของใหม่ๆหลายครั้ง พวกมันต้องผ่านทุกสภาพอากาศ และต้องลอยอยู่ในภูมิอากาศที่แตกต่างกัน บ้านสมัยใหม่หลายหลังสร้างจากตู้คอนเทนเนอร์ที่เลิกใช้แล้ว ซึ่งได้รับการออกแบบให้มีความสวยงาม โดยบ้านตู้คอนเทนเนอร์มีสภาพความเป็นอยู่เหมือนกับบ้านทั่วๆไปเว้นแต่มันดูเท่ดีนอกจากจะดูเท่แล้วยังประหยัดเมื่อเทียบกับบ้านทั่วไปคุณสามารถประหยัดเงินได้มากด้วยโครงสร้างที่ทำเสร็จแล้วครึ่งหนึ่ง สิ่งที่จำเป็นก็คือรากฐานเล็กๆน้อยๆและการปรับเปลี่ยนตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยและคุณก็จะได้บ้านของตัวเองแล้วคุณยังทำประโยชน์ให้กับโลกด้วยการรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม บ้านเหล่านี้เป็นตู้รีไซเคิลที่เพิ่งได้รับการปรับปรุงใหม่และขัดเงาให้สลัดสลวยเพื่อใครก็ตามที่มาอาศัยอยู่บ้านเหล่านี้ดีพอที่จะอยู่ในสภาพอากาศที่หนาวเย็นและอากาศร้อนอบอ้าวอุตสาหกรรมนี้กำลังเฟื่องฟูคุณจึงสามารถสั่งบ้านใหม่ถึงมือคุณได้ภายใน10 สัปดาห์คุณสามารถปรับแต่งรูปแบบได้ก่อนที่เขาจะสร้างให้คุณมันขนส่งได้ง่ายเพราะไม่หนักเพียงแต่มันเทอะทะคุณสามารถคาดการณ์ค่าใช้จ่ายของคุณได้โดยไม่ต้องมีการจ่ายเงินที่ไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาตู้คอนเทนเนอร์จำนวนมากเหล่านี้เริ่มต้นการเดินทางในโรงเหล็กและเดินทางไปทั่วโลกและในท้ายที่สุดพวกมันปักหลักอยู่ในที่ดินผืนงามและครอบครัวอุปถัมภ์ซึ่งมันจะได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของพวกเขาว้าวผมอยากมีสักหลังจัง